ยิ่งโสดยิ่งปัง เผยสาเหตุทำไมถึงโสด ขุมทรัพย์เบลล่า ราณี นางเอกร้อยล้าน กวาดซื้อที่ดินเกือบ 77 จังหวัด เป็นซุปตาร์ที่สวยโสดแถมรวยเวอร์อีกคนของวงการบันเทิง สำหรับเบลล่า ราณีแคมเปญ ล่าสุดเบลล่าได้ออกมาเล่นเอฟเฟกต์ทำไมถึงโสด กับแคปชั่นที่ว่าเล่นตามฮง แต่คำตอบอะเอฟเฟกต์ที่ถูกสุ่มไปที่คำตอบที่ว่ากินเยอะเกิน งานนี้สร้างเสียงฮือฮาให้กับบรรดาแฟนคลับสุดๆ พร้อมทั้งเข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารักมากๆจ้า น่ารักปุ๊กปิ๊กมาก เอ็นดู ถึงจะกินเยอะแต่ก็น่ารัก ขนาดหน้าสดยังน่ารักขนาดนี้ เอ็นดูที่สุด พี่เบลยิ้มน่ารักสดใสมากเลย เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ประสบความสำเร็จในชีวิตสำหรับเบลล่า ราณี เจ้าตัวได้ควักกระเป๋าเพื่อซื้อที่ดินจำนวน 6 ไร่ ติดริมแม่น้ำในจังหวัดนครนายก งานนี้ก็ถูกใจคุณแม่มาก และที่สำคัญพื้นที่ดังกล่าวก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเดินทางสะดวก ตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรกับพื้นที่ตรงนั้น แต่ก็คงไม่พ้นบ้านพักตากอากาศ แล้วตอนนี้เจ้าตัวก็กำลังเล็งอีกที่ในจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณแม่ เพราะอยากได้ที่ดินริมโขง และในตอนนี้เจ้าตัวก็ได้ซื้อที่ดินไว้แล้วประมาณ 3-4 จังหวัด เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตด้วย อย่างไรก็ตาม เน้นในเรื่องของการพักผ่อนมากกว่า โดยเฉพาะคุณแม่กับคุณยาย ที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำบ้านพักตากอากาศที่เขาใหญ่ ให้คุณยายที่ไม่ค่อยสบาย ได้อยู่ในสถานที่ที่อากาศบริสุทธิ์ ซึ่งตอนนี้สุขภาพก็เริ่มดีขึ้นแล้ว เรียกได้ว่าสาวเบลล่าเป็นนางเอกที่สวย รวย ขยันและกตัญญูมากจริงๆ